สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่า เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อือหือ คนคนนี้เป็นคนไกลนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆนะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะ เป็นคนที่คุณกับเขา เจอกันในรักออนไลน์ก็ได้นะคะ เออ คุยกันดีลงานกันเป็นหัวหน้างานคุณก็ได้นะคะ อืม เป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ เป็นคนชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีเสน่ห์สุดๆเลยนะ ดูดีนะคะ บางคนทำงานอยู่ที่เดียวกันก็ได้นะคะ หรือคุยข้อความกันเป็นประจำเนาะ อยากติดต่อนะคะ อยากมาหา นะคะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อืม อยากพูดคุยอยากเจรจาก็ได้นะคะ รู้สึกว่าคุณหายนะคะ เออ คุณกับเขามีความห่างกันก็ได้นะคะ หรือทะเลาะกันอะนะ ใช้อารมณ์นะคะ ใจร้อนก็ได้ ต่างคนต่าง ตอนนี้ต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเองก็ได้นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ได้นะ แต่อารมณ์เขาตอนนี้เหมือนอยากติดต่ออะ เออ เหมือนอยากพูดคุยอยากสื่อสารนะคะ อืม หรือมีอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ อยากเริ่มต้นเนาะ เออ แสดงว่าคนนี้นะคะ อยากเขาเรียกอะไรอะ มีความแตกต่างกันเนาะ อยากที่จะปรับเปลี่ยน ตัวเองเพื่อคุณก็ได้นะคะ ถ้ากลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่เนาะ ถ้าคนที่ไม่ได้เจอกันเลยนะ อืม เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ ใครๆก็ให้การยอมรับก็ได้นะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณก็ได้ อยากจะเข้ามาง้อ อยากจะเข้ามาพูดคุย เห็นไหม อยากติดต่อ อันนี้สี่ถ้วยนะคะ เออ แต่กลัว กลัวคุณไม่รับนะคะ กลัวคุณปฏิเสธนะ เขารู้สึกว่าคุณดูดีนะคะ คุณดูมีสิ่งที่ตัวเองแบบ มีพร้อมอยู่แล้วนะคะ เหมือนไม่ได้ต้องการเขาก็ได้นะคะ อารมณ์เขาตอนนี้นะคะ เขามีสิ่งดีๆอยู่ในตัว มีทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้ แต่เขารู้สึกว่า เหมือน เหมือนยังไม่พึงพอใจอะนะ เออ ยังรู้สึกว่าคิดถึงคุณนั่นแหละนะคะ ยังอยากที่จะพูดคุยนะ อืม ยังอยากที่จะง้อนะคะ อยากที่จะขอคืนดีนะ ถ้าสำหรับใครบางคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เห็นไหม เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะ ทางด้านฐานะการเงินก็ได้นะ อืม หรือเขารู้สึกว่าคุณดูดีนะคะเขาดูมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ เออ Knight of Pentacles นะเขาก็รู้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจใน ในสิ่งที่เขากำลังจะมอบให้นะคะในสิ่งที่เขามีอะไรประมาณเนี้ยนะ คุณดูรักตัวเองนะคะคุณดู มีมีสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ก็พอใจอยู่แล้วก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนเนาะ อืม เห็นไหมจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์นะคะจะมีคนเข้ามาแบบยั่วๆนะคะ เออหรือว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณกลัวนะคะ คุณไม่กล้าที่จะเข้าหาเขาก็ได้นะ เออหรือว่าเขาพยายามที่จะลองใจคุณหลายครั้งนะคะแต่คุณแบบ คุณมีความชัดเจนมากๆนะคะมีความชัดเจนในสิ่งที่คุณคิดนะคะในสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ เออ เห็นไหม บางคนมีเงินนะคะบางคนมีแบบ มีพร้อมนะคะพยายามที่จะเข้าหาคุณเนาะ เออแต่คุณก็ดูแบบไม่ได้สนใจอะนะคะคุณดูมีความจริงใจแล้วก็ชัดเจนมากๆนะ เออดูดูเหมือนไม่วอกแวกอะนะอืม เห็นไหมคนคนนี้นะคะมี แปดเหรียญนะคะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณก็ได้อยากจริงจังนะคะรู้สึกว่า เหนื่อยในความสัมพันธ์มากๆเลยมันยากนะคะที่คุณกับเขาจะได้คบกันจะได้คุยกันก็ได้เขารู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณยากนะคนคนนี้นะคะ อืม อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะอยากที่จะคบกับคุณไปยาวๆนานๆนะคะ เออไม่อยากที่จะคบแบบฉาบฉวยก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนหรือคนคนนี้ก็ได้นะคะเขามีความเก่งนะมีความมุ่งมั่นเห็นไหมแปดเหรียญนะคะ เออดูมีฐานะนะคะดูเก่งมากๆเลยแปดเก้านะคะ เออดูมีกิจการอะนะคะดูมี เขาเรียกอะไรอะทำทุกอย่างนะคะในสิ่งที่เขาต้องการได้ก็ได้นะคะเออ ดูมีฐานะนะคะดูมีความรอบคอบมากๆเลยนะอยาก อยากเข้ามาสานสัมพันธ์ก็ได้นะคะอยากพูดคุยเนาะอืมกับคุณให้มันมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากให้คุณแบบนิ่งกับเขานะคะเห็นไหมเขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะแต่ว่าคุณก็ดูไม่สนใจเขาเลยอะนะ อืม เนี่ยนะคะก็ดูมีความพร้อมนะคะดูมีทุกอย่างแล้วก็ได้นะดูมีความแตกต่างดูมีอายุนะ เออเป็น The World เนาะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ เป็นคนที่ต้องเดินทางเนาะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคนคนนี้นะคะ เออเป็นคนที่ดูพร้อมมากๆเลยเก่งนะ อืม อยากเข้าหาคุณนะคะ อยากพูดคุย อยากให้คุณกับเขาแบบ สบายๆ เห็นไหม คิงไม้เท้านี่เดี๋ยวเวิลแล้ว บางคนมีอายุแล้วก็ได้นะคะ มีพร้อมแล้วอ่ะ ทั้งหน้าที่การงานความรักนะคะ เออ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้นะ มีอายุที่แตกต่างแล้วก็ได้นะ มีความพร้อมนะ อยากเดินทางมาหาคุณนะ คนคนนี้นะคะ อืม เห็นไหม Judgment อ่ะนะ ไม่อยากให้คุณจบ ไม่อยากให้คุณจากกับเขานะคะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ บางคนแบบมีอายุแล้วเกษียณแล้วก็ได้นะ เออ เห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณตัดนะคะ เขารู้สึกว่าคุณจบกับเขาจริงๆนะ เขายังอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอยู่เลย แต่ดูคุณไม่สนใจเขาว่านะ เขากลัวการปฏิเสธจากคุณก็ได้ เขารู้สึกว่าคุณใจเด็ด บางคนแบบจบกันมานานแล้วก็ได้นะคะ เป็นคนเก่าๆนะ เป็นคนต่างวัยนะคะ เป็นคนที่คุณมีข้อพิพาทกันก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เออ เนี่ย สี่ถ้วยแล้วก็ Tower อือหือ อยากบอกรักนะคะ อยากบอกความรู้สึก อยากง้อนะคะ แต่กลัวคุณไล่ตะเพิดเขาอะเห็นไหม Tower เออ กลัวคุณไม่สนใจเขานะคะ กลัวการทะเลาะกันอีกก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเกิดมันทะเลาะกันแล้วอยู่ๆก็หายไปนะคะ หรือจบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนเคยเป็นครอบครัวกันต่างคนต่างไปแล้วนะคะ เออ รู้สึกว่าอยากพูดคุยก็ได้นะคะ แต่ว่า อืม กลัวคุณไม่สนใจนะคะ กลัวคุณแบบ เรียกอะไรอะ กลัวคุณแบบ กลัวคุณจบกับเขาไปแล้วนะคะ กลัวคุณไม่สนใจนั่นแหละนะ เห็นไหม อันนี้ควีนเหรียญ อันนี้ King of อันนี้ Knight of Pentacle นะคะ อันนี้ Queen เหรียญ แสดงว่าคนคนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทมากๆนะ รักใครรักจริงมากๆนะคะ เห็นไหม เออ อันนี้เป็น Queen เหรียญนะคะ อันนี้เป็น Knight เหรียญ อืม อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ เห็นไหม อืม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนทุ่มเทนะคะ รักใครรักจริงมากๆเลย ให้หมดใจนะคะ เห็นไหม เออ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะ เวลาคุณมีเนาะ คุณให้นะคะ ให้ความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทเห็นไหม ให้หมด เทหมด เทหมดหน้าตักอ่ะ เออ มีความที่แบบใจดีสุดๆนะคะ แต่ถ้าเรามาดูความรักเห็นไหม เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็ใจดีมากๆนะคะ เออ เป็นคนที่เวลารักก็รักหมดใจนะคะ อืม อยากเข้าหาคุณนะ เห็นไหมอยากบอกความรู้สึกเห็นไหมความรู้สึกของเขาเป็น King of Cup ถ้าคนคนนี้ยังไม่เคยบอกคุณเห็นไหมอยากบอกความรู้สึกนะคะอยากบอกความในใจ อยากดูแลอยาก support นะคะอยากช่วยเหลือคุณก็ได้นะ อืมอันนี้สี่ห้าเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่หันหลังให้กันนะ บางคนเป็นความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ทะเลาะกันแล้วก็มีข้อพิพาทกันจบกันไปแล้วนะคะ บางคนเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะอันนี้แปดเหรียญอันนี้ King of Cup นะคะความรู้สึกของเขานะคะอยากบอกรัก อืมอยากบอกความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในนะคะ เออ เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งอ่ะคนคนนี้นะคะถ้าอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงมันเป็นถ้วยอ่ะนะคะเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะรู้สึกชอบรู้สึก รู้สึกรักเลยแหละนะเพราะว่ามันเป็นถ้วยนะคะคุณเป็นคนที่ใจดีอ่ะนะคะคุณเป็นคนที่ จริงใจแล้วก็คือแบบเหมือนบอกรักเขาชอบเขาก็บอกแบบจริงเออเขาเรียกอะไรเขาสัมผัสได้อ่ะนะ อืม เนี่ยอยากช่วยเหลืออยากดูแลก็ได้ The World แล้วก็หกเหรียญนะคะ เอออยากเจอนะคะ เออ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะแต่คุณเป็นคนที่นิ่งๆนั่นแหละนะคะดูมีแต่เหรียญนะคะ มีความที่ชัดเจนนะคะ มีความรักความมั่นคงในตัวเองสูงนะคะกลัว เรียกอะไรอะเวลารักใครก็ทุ่มให้เขาก่อนนะคะเปิดใจให้เขาก่อนก็ได้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักนะเออคุณจะให้หมดใจนะคะทุ่ม เห็นไหม ทุ่มทั้งกายทั้งใจเลยนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่ใจดีสุดๆเลยนะคะเห็นไหมเขาสัมผัสได้คนเนี้ย เออความรู้สึกอะมันเป็นถ้วยอะนะคะแสดงว่าเขาก็รู้สึกดีเหมือนกันนะกับคุณตอนนี้นะคะ อยากบอกรักนะคะอยากเจอนะ อืม ไม่อยากให้คุณต้องต้องทิ้งเขาก็ได้ไม่อยากให้คุณจบกับเขาอ่ะ เห็นไหมอยากส่งข้อความนะคะอยากบินมาหานะคะคุณเป็นคนที่ใช่ นะคะคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขานะคะผ่านไปแล้วก็ผ่านเขาเรียกอะไรนะ ผ่านเข้ามาเยอะนะคะมีคนคุยเยอะก็ได้นะคะแต่ว่าไม่มีใครที่ถูกใจเขาเท่าคุณนะ คุณเป็นคนที่เขาหลงรักแล้วก็ถูกใจเห็นไหมปักอกเลยนะคะเป็นคนที่ใช่นะคะ เป็นคนที่พูดนะคะมีเสน่ห์นะคะถูกใจเขาที่สุดเลยนะถ้าคุณหาคู่ออนไลน์คุณจะเจอนะเนี่ย นะคุณจะเจอรักทางไกลนะคะเจอคนที่แบบ เข้าใจกันจริงๆนะคะแต่ว่าคนคนนี้เนาะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาที่สุดอะนะคะคนอื่นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะแต่คุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะหยุดอะหยุดอยู่ที่คุณเห็นไหม การกามเทพแผลงสอนนะคะ เออ คุณจะได้รับข้อข้อความนะคะ หรือเขาจะบินมาหาคุณเร็วๆนี้ก็ได้ ถ้าเป็นคนไกลนะ ถ้าคุณหาคู่ออนไลน์ หรือคนคนนี้เป็นคนไกลที่ว่าต้องเดินทางมาเจอกันเห็นไหมเร็วๆนี้นะคะ อยากส่งข้อความ นะคะ อยากมาเจอคุณก็ได้เห็นไหม คิงไม้เท้าแปดเก้าเห็นไหม เขารู้สึกว่า มันต้องใช้ความพยายามมากๆเลยนะคะ การที่จะติดต่อ การที่จะคุยกับคุณ อ๋อ ไนท์ไนท์อัศวินไม้เท้านะคะ อืม รู้สึกว่าไม่ยอมแพ้นะคะ รู้สึกคิดถึงคุณนั่นแหละนะคะ แต่การที่จะได้คุยกับคุณมันยากมากๆนะ บางคนห่างไกลกันไปแล้วนะคะ หันหลังให้กันไปแล้ว จบกันไปแล้วก็ได้นะ เออ บางคนต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะ เห็นไหม เออ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้เจอคน คนไกลก็ได้นะคะ หรือคนเก่าๆนะคะ ที่หันหลังให้กันไปแล้วก็ได้นะ อยากมาเจอนะคะ เออ อยากมีเวลาอยู่สองต่อสองด้วยกันอีกครั้งก็ได้นะคะ เห็นไหมแปดไม้เท้าแล้วก็แปดถ้วยนะคะ อืม เขายังรู้สึกดี ยังอยากที่จะพูดคุยนะ ยังรักคุณอยู่เลยนะคะ เออ มีคนเก่าๆคิดถึงคุณด้วย ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆก็คนนี้อาจจะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานนะคะ หรือเคยเป็นครอบครัวกันนะคะ หรือเคยแบบ เคยอกหัก เคยเสียใจ เคยแบบไม่สมหวังกับความรักก็ได้นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคนเนี้ยนะคะ หรือเป็นคนไกลจากคุณนั่นแหละนะ เห็นไหมสามไม้เท้านะคะ แสดงว่าเป็นชาวเมษสิงห์ธนูสูงมากนะคะ เป็นคนไกลนะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เออ เป็นคนที่ต้องการความสำเร็จนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตสูงนะคะ ทำงานเก่งนะคะ มีความมุ่งมั่นนะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นหัวหน้างาน เจ้าของธุรกิจแล้วก็ได้นะคะ เห็นไหม อยากให้คุณเข้าใจเขานะคะ ไม่ต้องให้กลัวนะ ภายนอกอ่ะ เขาอาจจะดูแบบเข้มขรึมก็ได้นะ ดูเป็นคนจริงจังก็ได้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่ใจดีนะ อืม เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจคุณนะคะ คนคนนี้อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆเขานะคะ เออ อยากให้คุณร่วมทางไปกับเขาทุกที่นะคะ แต่คนคนนี้นะคะ อาจจะมีภาระแล้วก็ได้นะ เออ มีภาระ เออ หรือมีลูกน้อง มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องรับผิดชอบนะ อืม เนี่ย เป็นคนต่างวัยกันมากๆเลยนะคะ มีความเก่งนะ มีอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ เก่งเหมือนกัน มีความไม่ยอมกัน มีความทันกันก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้ ทำให้เขาหลงรักตั้งแต่แรกพบก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ เออ อยากติดต่อนะคะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์เนาะ อยากพูดคุยนั่นแหละนะ เขารู้สึกว่าคุณเก่งอ่ะ เออ มีเสน่ห์นะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยากที่จะรู้จักนะคะ อยากพูดคุยเห็นไหม ก้าวไม้เท้า ตอนนี้บล็อกกันก็ได้นะคะ อืม ห่างไกลกันก็ได้ ไม่ได้คุยกันก็ได้นะ อยากเดินทางมาหานะ ไม่อยากให้คุณเลิกกับเขาเห็นไหม เขารู้สึกดีที่มีคุณนะ อืม คนคนนี้ส่วนมากทำงานนะคะ หรือคนหลายๆคนผ่านเข้ามานะคะ เขาก็รู้สึกว่า เออ เหมือนไม่มีใครที่เข้าใจเขาอะนะ แต่เขารู้สึกว่าเห็นไหมไนท์ไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนที่ เขารู้สึกดีอะ รู้สึกว่ามีความสุขอะนะคะ หายเหนื่อยก็ได้นะ เจอคุณเห็นไหม เออ ในตัวเขามีบาดแผลนะคะ แสดงว่าเขาเก่งแล้วก็มีประสบการณ์นะ ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาเยอะนะคะ เออ มีความมุ่งมั่นมากๆ ถ้าเรื่องงานนะ เขาเก่งนะ มีประสบการณ์มากๆเลย เห็นไหม อยากติดต่อ มีความต่างวัยสูงนะคะ เออ มีความต่างทางด้านหน้าที่การงานสูงนะคะ อืม บางคนเจอกันในออนไลน์ เจอกันเพราะการเรียนก็ได้นะคะ อืม หรือเขารู้สึกว่าคุณน่าสนใจนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลย เออ มันทำให้เขาหลงไหลในความน่ารักของคุณนั่นแหละนะ เนี่ยเห็นไหม อยากติดต่อนะคะ คุณเงียบนะคะ คุณหายไปจากเขานะคะ มันเป็นความทรมานนะคะ เออ อยากพูดคุยก็ได้นะคะ อยากถามนะคะว่าคุณเป็นอะไรก็ได้นะคะ คุณเงียบคุณหายนะคะ มันทำให้เขาแบบ มันเป็นความทรมานของเขานะคะ เขาก็ตัดคุณไม่ได้เหมือนกันนะคะ อยากที่จะเคลียร์ก็ได้ความรู้สึกนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะ เห็นไหม อยากพูดคุย อยากหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ย อยากมาเจอนะคะ เออ คนคนนี้รู้สึกว่าชอบนะคะ คุยกับคุณแล้วสนุก มีความสุขนะคะ คุณเงียบนะคะ คุณหายไปจากเขาเลยนะ เขาเสียใจมากๆเลยนะคะ ที่เคยทำ ที่เคยพูดไม่ดีกับคุณ ทำไม่ดีกับคุณก็ได้นะ เออ ความสัมพันธ์เนี่ยทั้งคุณและเขานะคะ ต่างตกหลุมรักกันนะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยง แล้ว แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ เออ มันยากที่จะ ออกมาจากจุดที่แต่ละคนอยู่ก็ได้นะ เขาก็ไม่อยาก เขาก็ออกมายากจากจุดที่เขาอยู่ คุณก็ออกมายากจากจุดที่เขาอยู่นะคะ เออ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะจบ อยากจะออกมาจากความรู้สึกเนี้ย แต่ว่ามันยากนะคะ มันออกยากแล้วก็ มันก็ออกไม่ยากหรอกนะ แต่ว่ามันตัดความรู้สึกอะ มันเป็นความทรมานมากกว่า มันเป็นความกลัวนะคะ กลัวว่าจะเสียใจก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ย เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ อืม เขาก็เลยคิดหนักก็ได้ หาวิธีอยู่ก็ได้นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะ เออ คนคนนี้นะ รู้สึกคิดมาก แล้วรู้สึกว่าจุดที่เขาอยู่ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เห็นไหม คุยกับคุณอยู่กับคุณแล้วมีความสุข คนคนนี้ก็ชอบดื่มชอบกินนะคะ มีปาร์ตี้เป็นประจำก็ได้นะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ มีความสุขสมบูรณ์ แล้วก็ได้นะคะ มีทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วก็ได้นะ อืม แต่ว่าเขายังรู้สึกว่าเขายังต้องการคุณเนาะ ยัง ยังอยากได้คุณมาเติมเต็มนั่นแหละนะคะ ถ้าโสดหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเขาก็มีลูกนะคนเนี้ย เห็นไหมบางคนจบกันไปแล้วนะคะ อยากกลับมาก็ได้ เป็นคนไกลก็ได้นะคะ เออ อยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่า มีความสุขนะคะ แฮปปี้นะคะ รู้สึกดีที่อยู่ใกล้ๆคุณก็ได้นะคนเนี้ย เห็นไหมคุณเป็นเหมือนบ้านนะคะ ดูอบอุ่นนะคะ มีความสุขก็ได้ เออ ไปที่ไหนก็ไม่เหมือนแบบ เห็นไหมอยากกลับมาหาแต่คุณตลอด คิดถึงคุณตลอดเลยนะคะ เออ คุณถ้าเป็นคนไกลนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนครอบครัวของเขาอะนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ อยากกลับมาหาคุณตลอดเลย คิดถึงคุณตลอดเลยนะ เห็นไหมมีความกลมเกลียวนะคะ มีความเข้ากันได้นะคะ เออ รู้สึกมีความสุขนะคะ ต่างตกหลุมรักกันซึ่งต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ เออ มีความหวานกลมกล่อมนะคะ หวานละมุนนั่นแหละนะคะ Milk and Honey นะคะ มีความสุขก็ได้ที่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ อืม ไม่อยากให้คุณทะเลาะกับเขาก็ได้นะคะ อยากให้คุณมีความสุขที่มีกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่า เขาตกหลุมรักคุณนั่นแหละ คนคนนี้นะคะ อยากอยากจะมาอยู่ในจุดที่คุณอยู่อ่ะ เออ ตกหลุมรักอ่ะเห็นไหม รู้สึกมีความสุขอ่ะ ไม่อยากที่จะออกมาจากจุดที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันอ่ะนะคะ มันแฮปปี้มากๆเลยนะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณกำลังจะจบนะคะ คุณกำลังจะเดินออกมาใน เดินออกมาจากเขาก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มีความต่างนะคะ หรือไกลกันคนละที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไกลกันคนละประเทศเนาะ อืม อยากให้คุณไปหาเขาก็ได้นะคะ หรือเขาอยากเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ย การที่จะเจอกันเนาะ มันต้องเดินทางนะคะ เห็นไหม เออ แม่หมอว่าเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้จบออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนนะ เออ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เออ รู้สึกว่าชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นนะคะ มี รู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เห็นไหม ตอนนี้มันอยู่ในความคิดคุณแล้วก็ได้นะ บางคนเพิ่งเริ่มนะคะ เออ แต่มี เดี๋ยวจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม จะได้จบออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนไกลก็ได้นะคะ รู้สึกว่า ไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วมันเป็นความทรมานนะคะ อยากติดต่ออยากมาหาคุณเนาะ อืม อยากให้ความชัดเจนกับคุณให้มากขึ้นก็ได้นะคะ เออ เห็นไหมอยากมีกันและกันอ่ะนะคะ อย่างนี้อ่ะนะคะ ไม่อยากให้คุณคิดถึง อนาคตมากเกินไปนะคะ อยากให้คุณกับเขานะคะ มีกันและกันอ่ะ รู้สึกดีที่มีกันและกันตรงนี้เวลานี้และก็ตอนนี้นะคะ เออ อยากให้คุณกับเขาโฟกัสที่ปัจจุบันเท่านั้นนะคะ มันมีความสุขแล้วก็อยากทำมันให้ดีที่สุดนะ ไม่อยากให้คุณคิดมากนะ คนคนนี้นะคะ เห็นไหมมีความแตกต่างกันมากนะคะ มีความเสี่ยงในจุดที่แต่ละคนอยู่ก็ได้นะคะ เออ เขารู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณนะ มีใจให้คุณนะ ต้องการคุณเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปอยู่ในจุดที่ ที่ตัวเองอยู่อ่ะ เขาก็มาอยู่ในจุดที่คุณอยู่ยาก คุณก็ไปอยู่ในจุดที่เขาอยู่ยากนะคะ มันเป็นความแตกต่างกันเนาะ แต่ว่า แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามัน มันน่าจะเป็นไปได้นะ ถ้ามีปาฏิหาริย์ เห็นไหม รู้สึกอยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆนะคะ เออ ยังฝันถึงคุณนะคะ ยังคิดถึงคุณก็ได้ ยังคิดถึงอ้อมกอดนะคะ เออ หรือว่ายัง ยังอยากให้คุณมาซบอยู่ใกล้ๆก็ได้นะคะ เขายัง ยังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ มันเป็นความฝัน มันเป็นความรู้สึกนะคะ หลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันนะ เนี่ยเห็นไหม เขาได้แต่ขอพรก็ได้นะคะ ให้เจอคุณนะคะ เห็นไหมความสัมพันธ์ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างคิดถึงกันนะคะ ต่างขอพรเนาะ เออ หรือคุณก็ได้นะ ขอพรให้เจอเขา เขาก็ได้ขอพรให้เจอคุณนะคะ เออ หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งมาให้คุณก็ได้นะคะ หรือเขาก็ได้นะคะ รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้เขาเห็นไหม เออ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อะนะคะ ให้คุณกับเขาได้ ได้มีโมเมนต์อยู่ด้วยกันนะคะ ได้บอกรักกัน ได้มีความรู้สึกอยู่ใกล้ๆกันอีกครั้งก็ได้นะคะ โซเมทนะ อืม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ นะคะ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกดีที่สุดเลยนะคะ เนี่ย เขายัง เขาเรียกอะไรอ่ะ เขายังหลงรักคุณอ่ะนะ ยังตัดคุณไม่ได้นะคะ คุณยังอยู่ในความรู้สึกนะ ยังอยู่ในความทรงจำนะคะ เออ แต่คนคนนี้ไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดที่เขาอยู่ได้นะคะ คุณก็เหมือนกัน คุณก็ไม่สามารถออกมาจากจุดที่คุณอยู่ได้นะคะ มันเป็นปัญหาคาราคาซังก็ได้นะคะ แต่คุณสองคนนะคะ มีพลังงานของโซเมทนะคะ มีพลังงานของ ของเนื้อคู่สูงนะคะ แต่อาจจะมาผิดที่ผิดเวลาก็ได้ เพราะมันมีเดวิลนะ ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ